สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม วันนี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหาซ่อมคิ้วนะครับผมมันเพเยอออกมาแบบค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมซึ่งคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วไม้นะครับปกติเราอาจจะต้องหาคิ้วอันใหม่มาติดนะครับแต่เนื่องด้วยตรงนี้มันต้องนานละเราคงไปหาคิ้วเหมือนกันมาติดไม่ได้นะครับผมคราวนี้เราเลยว่าจะพยายามเอาคิ้วเดิมเนี่ยติดกลับเข้าไปให้ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะซ่อมยังไงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาติดกาวไว้ด้วยหรือเปล่านะครับผมเราต้องลองแกะออกมาดูก่อนนะครับตรงส่วนบัวที่เพเยอออกมานะครับเราก็จะใช้เหล็กสกัดอย่างนี้ค่อยๆสกัดมันออกมา ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ แต่แล้วก็ถอดมันออกมาได้ละ คราวนี้จะเห็นว่านี่เป็นแบบรุ่นเก่ามากเลยนะครับมีตะปูตอกอยู่กับตัวบัวนะครับผม เราต้องทำการถอนตะปูแล้วก็ทำให้บัวเนี่ยเรียบสะอาดก่อนนะครับ สำหรับตะปูที่ฝังอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้คีมล็อกจับอย่างนี้นะครับแล้วก็บิดมัน ให้มันขาดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราตอกมันเข้าไปเลย แล้วเราก็เอาตัวคิ้วบัวนะครับที่เราถอนตะปูออกไปแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะเอามาเจาะรูนะครับผมแล้วเราก็จะเอาสว่านดอกที่ใหญ่กว่านะครับผมมาทำเป็นรู taper นะครับผมคราวนี้หัวสกรูก็จะได้จมไปกับเนื้อไม้นะครับแล้วก็มาทำความสะอาดตรงผนังนะครับโดยใช้เกรียงเนี่ยแซะตรงส่วนที่เหลือให้ผนังเรียบที่สุดนะครับแล้วเราก็เอาไม้ที่เราเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับมาทาบเอาไว้แล้วเราก็เอาดอกสว่านเจาะปูนดอกเล็กหน่อยเจาะผ่านรูไม้ไปที่ผนังนะครับเพื่อเป็นการ mark ตำแหน่งเอาไว้ก่อนนะครับแล้วตอนที่เราเจาะรูผนังนะครับผมเราเอาเทปมาพันที่ดอกสว่านเพื่อที่จะ mark ความยาวของพุกแล้วเราก็เจาะปูนเข้าไปโดยที่ใช้ดอกใหญ่หน่อยหลังจากเจาะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ใช้พุกเบอร์ 8 นะครับใส่ลงไปแล้วก็ตอกให้มิดผนังนะครับผมทีนี้คิ้วบัวประมาณ 3 เมตรผมเจาะไป 6 รูนะครับผมแล้วก็ทากาวตะปูเป็นแนวซิกแซกนะครับเอาไว้ตรงกลางไม้นะครับผมเราเจอ 2 ประเด็นนะครับผมประเด็นแรกก็คือว่าไม้คิ้วบัวที่เราถอดออกมามันบิดเวลาที่เอาแปะกลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบตรงตามผนังแล้วก็ที่หนักกว่านั้นอันที่2ก็คือว่าตรงผนังเนี่ยมันมีส่วนที่มันเว้าลงไปด้วยคราวนี้เราก็เลยใช้กาวตะปูอย่างเดียวติดบัวเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับผมเราก็ต้องทำการเจาะรูผนังเพื่อที่จะไขสกรูยึดเข้าไปนะครับค่อยๆขันสกรูเข้าไปนะครับผมแต่ละจุดโดยที่บางจุดเนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยแรงในการที่ดันบัวเข้าไปชิดผนังก่อนแล้วก็ไขสกรูลงไปนะครับผม มันก็จะทำการล็อกบัวติดกับตัวผนังเอาไว้นะครับผมแต่ว่าผมก็ยังแปลกใจอยู่นิดนึงก็คือว่าช่างคนเดิมเนี่ยเขาทำยังไงในการตอกตะปูเข้าไปได้นะครับผมซึ่งดูแล้วเนี่ยจริงๆมันไม่น่าจะตอกเข้าไปได้เลยเพราะว่าตัวอิฐข้างในเนี่ยมันแข็งมากนะครับ หลังจากที่เราไขสกรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะใช้อะคริลิก sealant นะครับผมในการยิงปิดรูต่างๆนะครับผมปิดรูข้างบนแล้วก็ตรงส่วนข้างล่างด้วยนะครับที่มันมีความเสียหายเดิมอยู่ของไม้ที่มันแตกออกไปนะครับผมก่อนหน้าที่เราจะใช้อะคริลิก sealant ยิงลงไปนะครับผมเราก็จะใช้เทปย่นนะครับหรือว่าเทปกันรอยเนี่ยปิดทั้งข้างบนข้างล่างก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการกันเลอะระหว่างที่เรายิงอะคริลิก sealant นะครับผมแล้วก็จะใช้อะคริลิก sealant เนี่ยยิงข้างบนนะครับแล้วก็เติมร่องให้เต็มแล้วก็ใช้ยิงด้านล่างด้วยก็คือจะเติมตรงช่องที่ไม้มันแตกออกมานะครับผมแล้วก็จะเติมส่วนนั้นให้เต็ม หลังจากที่เรายิงเรียบร้อยแล้วทั้งแนวนะครับผมแล้วเราก็ใช้นิ้วเนี่ยปาดเพื่อให้อะคริลิกเนี่ยมันเข้าไปในร่องนะครับผมแล้วก็ตรงส่วนที่เหลือที่นิ้วนั่นแหละครับผมแล้วก็เอามาแปะรูตรงที่เป็นส่วนของหัวสกรูนะครับเพราะว่าเราเลือกใช้สีน้ำตาลเข้ากับสีไม้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เกลี่ยให้เรียบนะครับผมมันก็จะปิดหัวสกรูได้พอดีหลังจากยิงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลอกเทปออกมานะครับผม เราก็จะเห็นว่าร่องทั้งหมดก็จะถูกเติมเต็มนะครับด้วยอะคริลิกแล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการความสวยงามเพิ่มนะครับเราก็อาจจะมาทาสีเพิ่มได้นะครับผม โอเคครับผมนี่ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเพื่อนๆที่ต้องการความสวยงามมากขึ้นก็หาสีมาทาได้เลยนะครับผมเพราะว่าเนี่ยมันทาสีได้อยู่แล้ว ก็ถือเป็นทางเลือกนะครับถ้าเกิดว่าเราไปหาบัวแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ลองดูทางเลือกวิธีนี้ดูนะครับในการที่จะแปะบัวกลับเข้าไปใหม่นะครับผมแล้วก็รับรองนะครับอย่างนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเราติดทั้งกาวตะปูแล้วก็ทั้งสกรูนะครับผมที่ยิงยึดเข้าไปนะครับโอเคถ้าเกิดว่าชอบเทคนิคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Daddy's Tips นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ